สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แฟนวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น เผยสิ่งที่อยากให้ชาติของตัวเองเลียนแบบทีมชาติไทย เวลาลงทำการแข่งขัน วันที่ 5 มิถุนายน 2566 ควันหลง ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 4 ที่ประเทศตุรกี ซึ่งทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต 25 17 28 26 25 21 ล่าสุดเมื่อเข้าไปเช็คคอมเมนต์ในคลิปไฮไลท์สาวไทยปะทะเกาหลีใต้ในช่องวอลเลย์บอลเวิลด์ได้มีแฟนบอลวอลเลย์บอลญี่ปุ่นรายหนึ่งเข้ามาชื่นชมสาวไทยที่เล่นกันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเล่นอย่างทรงพลัง และอยากเห็นทีมญี่ปุ่นเลียนแบบในจุดนี้ ฉันดีใจที่เห็นทีมเอเชียทำงานหนัก ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย ฉันอยากให้ทีมญี่ปุ่นเลียนแบบการเล่นที่ยิ้มแย้มและทรงพลังของทีมไทย ส่วนทีมเกาหลีใต้เพิ่งเริ่มต้น ต่อจากนี้ไปเราจะทำให้ดีที่สุดร่วมกัน ทีมจากเอเชีย ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ